สวัสดีค่ะ การเดินทางกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้อ่าเราเดินทางอยู่ที่รถทัวร์เชียงตุงนะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะเดินทางเข้าประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้มาดูกันว่าน้องฟองจะเดินทางไปที่ไหนอีกเนาะเรากลับมาเนี่ยประมาณสองอาทิตย์เองนะคะ เดินทางอีกแล้ว ชีวิตต้องเดินทางไม่เดินทางไม่มีกิน <laughs> โอเค ตอนนี้รถจะเต็มเป็นเป็นพิเศษนะคะทุกคน เพราะว่าคนไปเยอะมากเนาะแล้วอีกอย่างคือเราออกมาประมาณแปดโมงนะคะ มาดูกันว่าจะถึงที่ท่าขี้เหล็กประมาณกี่โมงเนาะอ่า อันนี้คือแปดโมงเช้าอ่ะ แต่เรามาสายกว่าคนอื่นนะคะ ปกติเขาจะออกประมาณเอ่อเก้าโมงสิบเอ็ดโมงนะคะ แต่วันนี้จะออกเช้านิดนึงพิเศษนิดนึงอ่าใครมานั่ง เพราะว่าน้องฟองมานั่งนั่นเองก็เลยออกเช้านิดนึงนะคะ รู้ว่ารีบไง ไปกันนะคะ เดินทางไปพร้อมกันค่ะ เรามีมีคนเดินทางด้วยก็คือน้องไปแล้วก็ทุกคนก็คือเพื่อนพี่ชายนั่นเอง การเดินทางครั้งนี้ก็จะมีเพื่อนของพี่ชายแล้วก็พี่ชายนะคะ ฮัลโหล สวัสดีวัยรุ่น เฮ้ย วัยรุ่นโย <laughs> นะคะ จะเดินทางไปพร้อมกัน <laughs> เนาะอ่า จะไปเที่ยวพร้อมกันนะคะ นี่
ครั้งนี้ไม่เหงาเพราะว่ามีเพื่อนๆ แล้วก็มีเอาไปนะคะร่วมเดินทางด้วยเนาะอ่ามีพี่ชายแล้วก็เพื่อนพี่ชายสองคน อ่าชื่อพี่ติ้วกับพี่แดงนะคะสองคน เราจะเดินทางไปเที่ยวแม่สายพร้อมกันนะคะ นี่การเดินทางคือแบบรถเต็มมาก รถเต็มหนักมากคนคือแบบไปเที่ยวแม่สายเยอะมากนะคะ ไม่ได้นั่งรถทัวร์นานแล้วนะคะ คือครั้งก่อนมาคือนั่งรถส่วนตัวมา แต่ครั้งนี้อ่าตั้งใจมานั่งรถทัวร์ก็เพราะว่าอ่าเราไม่มีที่ไว้รถนั่นเอง ถ้ามาถึงท่าขี้เหล็กเอาเราจะไปไว้ที่ไหนไม่รู้เนาะยังไม่มีญาติที่ท่าขี้เหล็กก็เลยอ่าตั้งใจนั่งรถทัวร์ค่ะ คนเต็มมากแล้วก็ร้อนอากาศร้อนมากเลยนะคะ ตอนนี้ราคาค่ารถทัวร์เนี่ยอยู่ที่อ่าคนละหนึ่งหมื่นห้าร้อยจัดค่ะ
Let's go เจอกันอีกทีที่แม่สายนะคะ ถึงครึ่งทางแล้วเมืองเพียถึงแล้วค่ะ
โอ้ยหาอะไรกินก่อนลองท้อง ตอนนี้หิวข้าวมากเลยกินข้าวข้าวเจ้ามาเองอะ แค่สองชั่วโมงก็หิวข้าวอีกละ เผื่อพี่ๆจะมาเที่ยวฝั่งนี้นะคะเราจะมาแนะนำ คือทุกครั้งน้องมาไม่ค่อยแนะนำเนาะ อันตรงนี้เราเดินเข้ามาก็จะมีห้องน้ำที่นี่นะคะ ห้องน้ำ แล้วก็เดินเข้ามานะถ้าถึงเมืองเพียกแล้วนะคะ ก็สามารถมาซื้อของฝากได้นะคะพวกนี้จะเป็นของฝาก ของฝากเมืองเพียกนะคะทุกคนของแห้งๆแบบเนี้ยเนาะ อาหารของกินแบบ ตัวแปลกๆแบบนี้นะคะ ก็อันนี้ของฝากค่ะจะมีกล้วยทอด เออขนม กรอบอะไรแบบนี้เนาะ นี่จะเป็นของฝากนะคะ โอ้ผึ้งก็มีด่ะ เลือกซื้อได้ค่ะ ของฝากเมืองเพียก อันนี้เราจะ ฝั่งนี้จะเป็นกับข้าวนะคะกินข้าวได้ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ ของเปรี้ยวอ่ะ แล้วก็ผลไม้แบบนี้เนาะ ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นข้าวฟืนข้าวซอยนะคะ เลือกกินได้นะคะอยากจะกินอะไร นี่ข้าวฟืนข้าวซอย ถ้ากินกับข้าวในร้านก็ เลือกร้านนี้ก็ได้ โยมาดองดะดองตัน อันนี้ข้าวฟืนข้าวซอยนะคะ เฮ้ยเปลี่ยนจากเขากับอะไรเขากับกินซัก
ไม่กินซะเขากินเขากินเขาหน่อยวะ
ไหน
ฮะ เขากินเขาวะ
เขากินข้าวเหรอ
เขาอยากเข้าอยาก
อ๋อแยกกันกินค่ะเดินสิ เออนี่ก็คือข้าวซอยนะ ที่กินซังดีวะ
เอาดูก็เส้นนี่ ไม่กินเลยเส้นซอย
กินข้าว นี่กับอะไรนะแล้วก็ กินข้าวจุ่ง ข้าวจุ่ง
นี่กันใส่นี่กันด้วย ใส่นะ
โอ้
น้องใส่อ่ะ
นี่ข้าวจุ่งข้าวซอยเนาะ
ปลาจะกินเก่งอ่ะ
ปิ้งย่าง
จะเอาไหนดีเอาไหน
ให้เลือกมากมาย
เจ้านี่
ไข่ไข่ทรงเครื่องนะคะ
ถุงนี่นะ เอานี่นะเอานี่นะเอาแค่นี้นะ
ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นข้าวฟืน
เออเออเออ
ข้าวฟืนขาวอะไรแบบเนี้ยเนาะ เนี่ยคนเยอะมากเลย
เออเออ เอาถุงถุงนี่นะ
อิ่มท้องแล้วไปต่อได้ คือเมื่อกี้กินแค่ข้าวเส้นนะคะ ก็ประมาณหนึ่งพันจัตนะคะข้าวเส้นอ่ะ อืมแพงนะ เมื่อก่อนเนี่ยห้าร้อยจัต ตอนนี้หนึ่งพันแล้วนะคะ ใช้เวลามาถึงท่าขี้เหล็กเนี่ยประมาณ สี่ชั่วโมงสี่สิบแปดนาทีนะคะ โอ้โห นานอยู่นะ นั่งรถทัวร์เนี่ย ถ้าเป็นรถส่วนตัวเนี่ยจะแบบประมาณสามชั่วโมง อันนี้คือถึงแล้ว ตอนนี้เขามีรถให้แบบ เอ่อ ให้เช่าแล้วก็ข้ามไปถึงแม่สายเลยนะ จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลองเช่าดูว่าราคาประมาณไหน ตอนนี้เอาของออกก่อนนะคะ แล้วของอู้เอามาเหรออ๋อโอเค ได้รถแล้วนะคะ จะข้ามไปฝั่งไทยเลย นี่ โห เต็มเลย ร้อนมาก อากาศร้อนมาก มาถึงอีกแล้ว โอ้โห ที่เก่าที่เดิมที่เราต้องมารอคอย โอ้ คิวไม่ค่อยยาว คิวไม่ค่อยยาว รู้สึกว่าจะยาวแล้วเนี่ย โอ้ ยาวเช่นเคย มาต่อแถวอีกแล้ว โมเมนต์นี้ไม่ค่อยชอบเลย แต่ว่าต้องต่อ <laughs> โอ้ยาวค่ะ แต่ว่าดี ดีกว่าที่วันแรกที่เรามานะคะ เหงื่อแตก ไม่ชอบก็ต้องทำได้แล้ว ครั้งนี้คือประมาณห้านาทีเอง ไม่นาน แต่ คือแบบว่าเร็วทันใจจริงนะ พอแบบเรา ข้ามได้แล้วอะ เราข้ามได้แล้วอะแบบ คนต่อแถวยาวเลยทุกคนแต่ว่าดีเนาะมันเปิดด่านนานแล้วอะนานก็เลยแบบอ่าคนเข้าเข้าออกออกแบบเนี้ยไม่ตรงไม่ตรงเวลากันไงอ่าเรามาก็เออโชคดีนะคะ ตอนนี้ก็จะข้ามแม่สายแล้ว ครั้งก่อนมานี่คือแบบว่ามีแบงค์ยี่สิบใช่ไหมแต่ครั้งนี้มามีเหรียญ เหรียญเยอะเลย มาสิ จ่ายค่าแบบข้ามด่านเนี่ย สบายเลย เหรียญเยอะ โอ้ เหลือเยอะเลย อ่า เดี๋ยวจะไปกิน เค เอฟ ซี พอหรือเปล่า <laughs> ได้แล้ว เป็นยังไงหนุ่มๆ เพิ่งเข้าเมืองครั้งแรก เดี๋ยวอาดา พี่หยงจี้จะพาเที่ยวนะคะ คนละแขน เดินไป <laughs> เนาะก็แบบ อ่า คนเข้าเมืองครั้งแรกก็เข้าใจนะ เหมือนน้องฟองอะแบบจากที่เราอยู่ฝั่งนู้นอะฉลาดนะคะ เข้ามาฝั่งนี้โง่ทันทีเลย
กระเป๋าของป้าเนี่ย
โอ้เขาบอกว่า เดี๋ยวเอาใส่ให้ได้ดูบอก กระเป๋าไม่มีกระเป๋ามีเหรียญ อ่ะถึงแม่สายแล้วนะคะ สวัสดีประเทศไทย
หลายครั้งแล้วนะ
หลายครั้งแล้วนะ
หลายครั้งไม่ต้องสวัสดีหรอก
<laughs> สวัสดีทุกครั้งเลยนะคะ จากอนาม เอ่อที่นี่อ่ะทุกคนชอบถามว่าไปเชียงตุงกี่กิโลประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหกกิโลนะคะ บอกกี่ครั้งบอกทุกครั้ง <laughs> แต่นี่เรารอรถรถค่ะ เป็นยังไงสองหนุ่มตื่นตาตื่นใจไหม เฉียบ เขาร้อนเลย <laughs> เจ๊ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมครั้งแรก <laughs> ขนาดว่าสายใกล้ขนาดนี้ครั้งแรกนะ <laughs> ครั้งแรกของสองหนุ่มนะคะนี่ก็จะว้าวนิดหนึ่งนะคะ เห็นแม่สาย ตอนนี้รอรถนานมาก อือหือ อะไรอะโคเอาออกหมดอะ โหอันกระเป๋าหลังไอ้บีปลาไว้อะ เมื่อเนอะ เดี๋ยวค่อยกลับก่อนกะฮะ อ่ะโอเค ที่โรงแรมที่แม่สายนะคะ ก็จะนอนที่นี่ กัน ใกล้แล้วเนาะกระเป๋าอุ ยกอะไรมึงอะ
ไอ้จะยกฟองไม่
<laughs> อีกก็ได้ชิวเกินชิวเกินยังไม่รู้ตัวอีกยัง คนเงียบกระเป๋าอะ เออ
คนถือกระเป๋าคนซะเยอะเลย
คนถือกระเป๋า <laughs>
ห้องมาเปิดเดี๋ยวอย่างนี้ไงมันอยู่นี่
ใจแซ่ห้องเอามากับเพอร์จี้กันนี่ อ่ะยังไม่พูดโต๊ะเตอ <laughs> ชวนมาก็เพราะแบบนี้เอง เพราะคนจับกระเป๋า อ๋อ สองศูนย์สี่แล้วก็
ไอ้เหี้ย อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
นี่ สองศูนย์สี่เลยตึงสองศูนย์สองเหรอ
สองสอง
สองศูนย์สองโอเค ห้องละเท่าไหร่นะ
ห้าร้อยบาท
ฮะ
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท โอ้โห อะโล ห้องห้าร้อยบาทนะคะ ที่แม่สาย โรงแรมที่แม่สาย
พัดลมอ่ะ
รู้พัดลม ใช้แอร์
ดูห้อง
อ๋อ เตียง คนคิดว่ายังไงห้าร้อยบาทอะ รู้สึกแพงไหม ถ้าห้าร้อยบาทอะเปรียบเทียบกับที่เชียงตุงนะน้องว่าแพง แพงมากเลย แต่นี่ค่ะโรงแรมจะประมาณนี้ มีทีวี อันนี้ มีทีวีแบบเหมือนบ้านเรา เหมือนบ้านน้องเลย เหมือนบ้านเก่าน้องเลย แล้วก็นี่มีเก้าอี้ แล้วก็เก้าอี้ แล้วก็มีเตียงนอนประมาณนี้นะคะชกโอ้ยแข็ง ก็ได้อยู่ เหมือนบ้านเราเลยนะ อืมนี่มีกระจก ให้ดู แล้วก็มีน้ำสองขวดแล้วก็มาเชฟ อ่าห้องน้ำจะประมาณนี้นะคะ อันนี้โรงแรมห้าร้อยที่แม่สายเนาะเอ่อทำไมไม่ไปนอนบ้านญาติก็คือมีเพื่อนของพี่ชายมาด้วยก็เลยแบบไม่เกรงใจญาตินะคะแล้วอีกอย่างก็คือแบบไม่มีใครส่งออกมานะบ้านญาติก็จะแบบเออ ไกล อันนั้นเนี่ยเอออาทรก็มันจะไกลจากอันถนนใหญ่อีกอะพี่เขยก็ไม่ว่างนะคะที่อันนั้นก็ที่โลตัสก็ อ่า หลานก็ไม่อยู่นะคะก็เลย เกรงใจด้วยก็เลยเออตัดสินใจมานอนที่โรงแรมดีกว่านะคะก็เลยมานอนที่นี่ค่ะ โอเคตอนนี้จะพากันไปไปไปเที่ยวแล้วนะคะว่า จะพาพี่ๆไปเที่ยวด้วยค่ะไปกันค่ะ กลับมาอีกแล้วโลตัส มาตลาดนัดอีกเช่นเคยเพราะว่าครั้งก่อนเราเที่ยวตลาดนัดแล้วก็กลับใช่ไหมแต่ว่าครั้งนี้เราก็มา เอ่อตรงตลาดนัดนะคะ ว้าว เฮ้ย โอ้โห แดดร้อนมากเดินตรงนี้เออเดินตอนนี้ไม่สะดวก ตอนนี้ประมาณบ่ายสองโมงนะจะถึงสามโมงอะ อันนี้คือคนเริ่มเข้ามา ตลาดนัดกันเยอะมากเลย หิวกันนะคะซื้อของไปกินกัน นี่คนเยอะมากวันนี้ก็คิดว่าแบบเช้าๆน่าจะหมดหมดอะปิดร้านอะเราต้องรีบมา รีบซื้อแล้วก็รีบแบบเราจะได้กินของที่เราสามารถเลือกได้อะเดี๋ยวถ้ามาค่ำนิดนึงไม่มีแล้วนะเนี่ย โอ้คนเยอะมากเลยอะอากาศก็ร้อนมาก มื้อแรกที่เข้ามาแม่สายนี่
Anh chị bé lên kìa.
ว้าว
Anh này học kiểu gì anh muốn coi sao
เด็กๆเพิ่งเข้ามาแม่สายเนาะธรรมดาที่แบบ
Không làm cố quan
เอออยากกินอะไรแบบ ตื่นหูตื่นตาแล้วก็ตื่นตาตื่นปาก <laughs> อยากกินไปหมดเลยนะคะ นี่กุ้งย่างนะคะอันนี้มื้อแรกแล้วก็มื้อที่แบบว่าอลังการแล้วก็รู้สึกว่าเยอะมากแล้วก็หลังๆก็ไม่มีอะไรกินก็กิน <laughs> กินกับน้ำพริกก็พอ <laughs> ไปเที่ยวต่อค่อยกินกับน้ำพริกก็พอนะ นี่โอ้โหนี่อันนี้ด้วยนะ หอยนางรม ได้สามกล่อง
กล่องคือก็ฮันนี่ในหอยนางรม
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งอ๋อได้เยอะมากเลยแกะอยู่วะเนี่ยแกะได้เหรอ
อืม
หุ้ย
น้ำจิ้มแซ่บมาก
แล้วก็อันนี้ วิมันจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกันหน่อย โอ้ มื้อแรกก็จะพิเศษหน่อยนึงมื้อต่อมาค่อยว่ากัน น้ำพริกหรือน้ำจิ้มก็ว่าค่อยว่ากันใหม่ อืม กินไม่พูดเลยนะ <laughs> เงียบเกียว
อยู่อะ
หิวหิวมากเหนื่อยมากด้วย เหนื่อยเพราะว่าไม่ได้กินอะไรไง เมื่อกี้กินแค่ข้าวเส้น ข้าวอะไรนะเส้นหมี่นะคะ พอข้ามมาเหนื่อยแล้วก็อยากกินอะไรแบบกินข้าวแบบเนี้ย พอมาถึงที่นี่ก็ จัดเลยตลาดนัด อาหารเต็มพอดี อืมสัน อืม อร่อย
อืม
อะไรอะไร
ผมเราเจออีก
อืม
อืมข้าวเหนียวห่อใหญ่มาก
ห่อไว้มันจะ เล็กนะ
อืมหายไปกำลัง
คิดว่าจะห่อเล็กๆห่อใหญ่มากเลย
เข้าไปหรอ
ข้าวเหนียวอุ่นๆ คนคึกคักมากเลยนะเวลานี้
เพื่อเพื่อเดี๋ยวก็ทำแบบนะ
ปกติตอน ปกติเมื่อก่อนอะ
ก็ทำแบบเพื่อเพื่อ
เอ่อ ตอนเช้าๆเนี่ย
มึงจันเขาถึงนี่มั้ยถึงเสียงใจมุ่งอ่ะ
ใช่ใช่คนต่อแถวเยอะมากเลย
ไปบอกอ่ะโคตรทางเพื่อ
ตอนเช้าๆแบบนี้คนไม่ไปเดินเขาจะ
เขาบอกว่า
อืมไปบอกเขาบอกที่ไหนเขาเขามาเกี่ยวถึงเถึงจันได้แค่เนี้ย
เดินตอนค่ำๆ แต่ว่า ตอนนี้ด่านเปิดไงเปิดใหม่ๆแล้วก็
ทำได้อยู่
อืม
คนเขาก็ข้ามฝั่งนู้นมาแล้วก็ มาเข้าตลาดนัดแบบเนี้ย เออก็เลยคนเยอะตอนเย็นนะคะ ตอนนั้นนี่คนแม่สายแบบนี้เที่ยวเนาะก็จะเที่ยวตอนกลางคืนซะมากกว่า
อืม
ตอนเย็นๆค่ำๆหน่อย อืม ไปแล้วมากินข้าวที่บ้าน ญาติแล้วก็จะไปกันแล้วไปที่โรงแรม ชีวิตที่ไม่มีรถนะคะจะประมาณนี้ <laughs> จะเดินไปโลตัสนะคะทุกคนไกลมากเลยอ่ะ เขาต้องเดินไปที่โลตัสอีกไปนั่งรถสองแถว ว้าว คลอดแล้ว ลูกของพี่หอมนวล ชื่อน้องชิโน่ชิโน่นะคะ น้องชิโน่ ตอนแรกๆอ่ะคือน้องฟองตั้งชื่อให้นะเนี่ยชิโน่ ยังไม่ตื่นเลย
ปิดไว้ปิดไว้ หลับแล้ว ชื่อชื่ออ่ะจะชื่อน้องชิโน่อ่านี่คอแล้วพี่หอมคอแล้ว ยินดีด้วยนะได้ลูกชาย <laughs> ลูกชายอีกแล้ว
สองชายเลย
สองเลยนะคะสองชายเลยก็อันนี้คือแบบ
สองชายเลยไปไหนไอ้ตัวลงไปไหน
นู่อ้าวหาย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปไหน
เอ่อเอ่อชื่อพี่เนี่ยจะชิโน่แล้วก็เอ้ย
พี่ซีเกมน้องชิโน่
ชิเกมเออน้องชิโน่นะคะ น้องฟองตั้งให้เองให้หลานนะอืมภูมิใจไหมคือจะตั้งชื่อให้อ่ะเอ่อชื่อแรกอ่ะจะเป็นเวียกัสอ่าแต่ว่าไม่เอาใช่ไหม <laughs> ไม่เหมาะแล้วก็อีกชื่อหนึ่งน้องตั้งให้นี่คอปเปอร์นะคะแต่ว่าไม่เอาอ่ามาถูกใจชิโน่นั่นเองนะคะเพราะว่าพี่เป็นชิเกมน้องเป็นชิโน่อ่าเข้ากันเลยนะ นี่ได้มาเที่ยวหาหลานแล้วก็อันนี้คือมาถึงแม่สายเรียบร้อยเหนื่อยมากเลยนะคะก็เดี๋ยวก็จะเดินทางไปนอนพักแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนจบนะคะเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าเนาะจะพาไปเที่ยวไหนก็รอติดตามลุ้นดูนะคะแล้วก็ติดตาม เดินทางไปกับน้องนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ